สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาทำขนมข้าวโพดค่ะ ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของเรานะคะ แต่ว่าให้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวหลักของเราก็คือข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดหวานค่ะ ต้มแล้ว เราก็มาฝานออกออกจากซังข้าวโพดเอาแต่เม็ดมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งค่ะ แป้งสองตัวนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟักทองหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็ต้มให้สุกไว้ เอาไว้คลุกทีหลังค่ะ ก่อนที่ จะนำไปนึ่ง จะคลุกในเนื้อแป้งนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะคะ ทีนี้เราจะมาผสมตัวแป้งกันก่อนกันละกัน แป้งสองอย่าง เทรวมกันไปเลย ส่วนผสมต่างๆบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เติมกะทิลงไปสัก ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือจะเอาไว้ปั่นกับ ข้าวโพดค่ะ แป้งของเราก็คนได้ที่แล้วนะคะ เข้ากันจนเนียนดีแล้วเราก็จะไปปั่นข้าวโพดกันค่ะ เราจะนำข้าวโพด ไปปั่นรวมกับกะทิ แล้วก็พวกน้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย เกลือ ตามด้วยกะทิ สุดท้าย ปั่นเลยนะคะ ข้าวโพดของเราก็ปั่นเสร็จแล้วค่ะ ปั่นจนละเอียดดีแล้ว เราก็จะนำมาผสมกับตัวแป้งนะคะ ใช้มือขวาไม่ถนัดมือซ้าย เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันดีๆ เดี๋ยวก็จะเติม ฟักทองต้มนะคะ เพื่อให้มีเนื้อเอาไว้เคี้ยวหน่อยแล้วกัน เสร็จแล้วก็เติม ฟักทองต้ม เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็จะนำไปนึ่งค่ะ พิมพ์ของเราก็อาจจะทาน้ำมันพืช หรือว่าทาเนยหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดพิมพ์จะได้แซะออกง่ายๆ แบ่งเป็นสองส่วนนะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ สุกแล้วเราค่อยมาดูกันค่ะ ขนมข้าวโพดของเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ สองถาดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเทดู เราปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ สักพักหนึ่ง เหลือแค่พออุ่นๆ เมื่อกี้ก็จะมาแซะแล้วเทดู เนื้อเขาจะเป็นยังไง อืม นุ่มจังเลยค่ะ เอามาตัดดูเนื้อสักหน่อยนึง เหนียวหนุบเลย ที่จริงต้องเอาน้ำมันทามีดแล้วล่ะติด เหนียวดีมากเลยค่ะ อืม ข้าวโพดหาง่ายๆ เหมาะสำหรับทำไว้กินในบ้าน เป็น อ่า เป็นอาหารว่าง เป็นขนมหลังอาหาร หรือว่าจะทำไปทำบุญนะคะ ในวันสำคัญต่างๆ เพราะข้าวโพดหาได้ง่ายมากเลย แล้วก็ทำไม่ยาก เมื่อกี้จะตักลองดูสิ เนื้อเหนียวหนุบเลย เห็นไหมคะ ข้าวโพดของเราขนมข้าวโพดทำได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่มาก อลองชิมดูสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะชิมดูก่อนนะคะ ให้เห็นหน้าเห็นตาการกินกันบ้างเนาะ หอมข้าวโพดมากเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติของเขาก็คือหวานมัน เค็มนิดตัดนิดเดียวนะคะ อร่อยจริงๆค่ะป้ากิ๊กไม่ได้พูดเล่นๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขอกลืนนิดนึง เอาไปทำกันดูค่ะ ง่ายๆ สำหรับวันนี้ป้ากิ๊กก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ